อันนี้ก็เป็นบ้านสะเกินนะครับตำบลยอดอำเภอสองแควจังหวัดน่านนะครับ เป็นจุดตรวจรักษาความปลอดภัยพื้นที่ชายแดนนะครับ วันนี้หลวงปู่จะพักจำวัดที่บ้านสะเกินนะครับ ตำบลยอดอำเภอสองแควจังหวัดน่านนะครับ ก็ ท่านก็เดินทางมาถึง บริเวณหมู่บ้านแล้วนะครับ เนี่ยก็กำลัง มาที่ ญาติโยมก็มารอรับนะครับ ถวายน้ำถวาย น้ำปานะสิ่งของเอาผ้าปูให้หลวงตามาเหยียบนะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่า เด็กๆของโรงเรียนก็มานะครับเด็กๆของโรงเรียนก็มานะ เอามาดูเอาวิ่ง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 ครับวิ่งมาแล้วนะครับ นี่มีคุณแม่นะครับ ท่านเป็น ผู้เลื่อมใสในพุทธศาสนา ท่านเป็น ผู้ศรัทธานะครับ แล้วก็มาหลวงตานะท่านมาจากจังหวัดน่านนะครับ ในอำเภอเมืองเลยครับ ที่อยู่ โน่นเลยนี่หลวงตามาถึงแล้ว
เอาตั้งไว้แล้วจับตั้งไว้มาชนกันตั้งไว้
มาโจนกันแล้วจับไว้ยกหมดเลยที่มาถวาย
เอานี่มาชน
ยกก่อนน้ำยกก่อนน้ำไม่นั้นก็วางด้วยกัน
เอาหมดไปเป็นหยัง
ใจเย็นจ้าใจเย็นจับ ใจเย็นครับใจเย็นสาธุครับค่อยๆยกนะ โอ้ตัวเล็กตัวน้อย ดูคุณหนูลูกโอ้น่ารักจังเลยลูก นั่นนั่นอ๋อกอด
รวมวางไว้ตั้งไว้บน
อย่าเหยียบผ้าบนเด้อ
เอาชนได้ไม่ต้องยกก็ได้ครับ ไม่ต้องยกก็ได้แปะไว้นั่นแหละครับใจเย็นๆจ้าสาธุครับสาธุ ครับ จับอย่างนั้นก็ได้ครับ สาธุครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะ ทุกท่านทุกคนนะครับ จับยกน้ำขึ้นด้วยครับ
จับน้ำจับน้ำ
หลวงตาให้เลยนมนะครับ ให้คุณแม่ไปเลยนะ ให้โยมแม่ไปเลยนะจ๊ะ หลวงตาให้นมไปเลยนะ
มีนมมีไหมครับ
นี่มีตัวเล็กตัวน้อยมาด้วยครับ
นมมีไหมนมอยู่
นี่ท่านนายอำเภอ ถามในรถมีไหมครับนมในรถมีไหมครับนมในรถมีไหม
พปรถามในรถ
ถามในรถขอเสียงหน่อยบอกต่อกันด้วยถามด้วยว่ามีนมไหมครับ ในรถมีไหม มีไหมครับ ถ้ามีให้เด็กด้วยนะครับ
ครับสาธุครับสาธุสาธุครับ เอาน้ำไว้เป็นน้ำมนต์อาจารย์
ครับครับครับ
นี่เด็กๆนะครับเด็กๆเด็กๆนะครับให้ดูนะครับหลวงตาโอ้
สาธุสาธุสาธุครับ จับน้ำไว้เอาไว้เป็นน้ำมนต์บ้านเด้อล่ะเด้อ จับน้ำไว้อาจารย์ไว้เป็นน้ำมนต์บ้านนะครับอาจารย์
ส
สาธุสาธุ สาธุสาธุสาธุ
ท่านหลวงตาบุญชื่นมาถึงแล้วนะครับท่านก็จะถวายของครับท่านลุกถวายของด้วยตรงหน้าโต๊ะนะครับ
ตอนนี้ก็บ่าย 2 โมงกว่านะครับ
นะครับก็ต้องก้มหน้านะครับ
ตัวน้อยตัวน้อยตัวน้อย
ของที่ท่านถวายนะครับ คือเขาถวาย ท่าน แต่ท่าน
เงยหน้าขึ้นเว้ยเว้ยเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น
นั่งตัวตรงๆจ้านั่งตัวตรงๆนั่งตัวตรงๆนะครับ
อย่าก้มอย่าก้ม
ไม่ต้องก้มนะคะถ้าก้มมากเดี๋ยวหลวงตาจะก้มตาม บ่าซ้ายหลวงตาสบายสบายบาทบ่าขวาหลวงตาสบายย่ำหลวงตาจะเสียการทรงตัวและล้มนะคะไม่ต้องก้มค่ะ
นั่งตัวตรงๆจ้า
ท่านศรัทธาแล้วนะคะ
สาธุครับได้บุญทุกท่านทุกคนนะครับอนุโมทนาบุญด้วย
เก็บไปขวดหนึ่งเลยเก็บไปขวด
เอาเป็นน้ำมนต์ได้นะคะ ได้ถวายแล้วเอาเป็นน้ำพุทธมนต์ได้ค่ะบ่เป็นหยังค่ะมันมีน้อยจ้ะ เป็นพิธีค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับที่ พัก หลวงตานะครับ
ท่านหลวงตาบุญชื่นนะครับจะได้จำวัดอยู่ที่วัดสะเกินของเรานี่นะครับ เวลา6 โมงเย็นจะมีการ ทำวัดเย็นนะครับท่านใดที่จะร่วมทำวัดเย็นกับหลวงตาบุญชื่นนะครับ6 โมงเย็นนะครับจะมีการสวดมนต์ทำวัดเย็นนะครับ ไปได้นะครับขอพี่น้องใดที่จะทำวัดเย็นนะครับร่วมวัดเย็นกับหลวงตาก็เชิญได้ที่วัดสะเกินในครั้งนี้นะครับ ตอนนี้หลวงตาก็ได้สวดมนต์
เข้าไปวัดครับเข้าวัด
ดูเนี่ยดูรูปแบบว่าเขาใช้ยังไงเนาะ เดี๋ยวมีผมรับ อำเภอให้มาใช่ไหมนิกรให้มาใช่ไหม หลวงตาเข้า จะไปวันนี้เลยมารอรับ ด้านหน้าดู ระเบียบด้านหน้าด้วยนะครับ
ก็มีญาติธรรมรออยู่ข้างหน้าด้วยนะครับ
นี่เป็นบ้านสะเกินเลยครับคุณตา บ้านสุดท้ายของอำเภอสองแควจังหวัดน่านครับ แล้วต่อไปก็เป็นพะเยาละ ใช่ครับ ยกน้ำนั่งตัวตรงนะครับ
โทษนะครับ
โอ้มีเด็กน้อยด้วยเนาะ มีเด็กน้อย
จับไว้จับตรงนี้จับครับ
โอ้มีตัวเล็กด้วย
จับข้างล่างด้วยจับของที่จะถวายด้วย
สาธุครับสาธุครับสาธุ
นมให้เด็ก
สาธุครับสาธุครับ สาธุครับ
โอ้ตัวน้อยจับน้ำไหมลูกถวายหลวงตาไหมครับ สาธุครับอนุโมทนาบุญด้วยนะลูกนะ พี่น้องเยอะครับ บ้านสะเกินก็รอรับอยู่นะครับถวายน้ำถวายสิ่งของ สิ่งมงคลสายสิญจน์นะครับเอาไปเป็นลูกเป็นหลานนะครับนะครับ ก็ ขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องชาวบ้านสะเกินนะครับทุกท่านทุกคน แล้วก็ท่านผู้ชมที่ดูนะครับ ก็ขออนุโมทนาเป็นสะพานบุญด้วยกันนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะ ก็เป็นสะพานบุญด้วยกันนะครับ ถ่ายเสร็จแล้วถอยครับถอยผู้หญิงถอยครับ ได้เพื่อ ผู้หญิงต้องถอยนะครับ อย่าลืมจับน้ำไว้นะแม่นะจับไว้เลยจับขวดน้ำขวดนี้ด้วยลูกขวดนี้ด้วยขวดนี้ด้วย ค่อยๆจับลูกจับ ได้ตรงไหนก็ได้พ่อเอาสบายๆจ้ะเหมือนเราถวายผ้า
อ๋อมีเด็กน้อยด้วย
มีเด็กน้อยด้วยนี่โอ้ยนี่ก็เต้นน้อยตากแดดลูก โอ้แข็งแรงนะลูกนะ โตมาเป็นแข็งแรงนะลูกนะ เนี่ยพี่น้องเยอะอยู่ครับ จ้าอันนี้ใส่นั่นด้วย
ถุงเลยครับแม่เอาใส่ในถุง
เดี๋ยวค่อยดึงออกนะครับเดี๋ยวค่อยดึงออก หลวงตาเคาะให้แล้วค่อยดึงออกนะแม่นะ หลวงตาเคาะให้แม่เลยให้แม่ก่อนแล้วค่อยดึงออกนะ อย่าลืมจับน้ำไว้ด้วยครับเด้อจับน้ำไว้เด้อหลวงตามาแล้วยกขึ้นนะยกขึ้นถวายยกขึ้นประเคน นะครับยกขึ้นถวายยกขึ้นประเคนนะครับ คุณพ่อยกไว้รอไว้เลยจ้ายกรอไว้เลยนะ ตรงหน้าอาจก็ไม่ต้องยกสูงก็ได้ครับธรรมดานะโอเคสาธุครับสาธุ
ที่เหลือก็เดี๋ยวให้เจ้าที่มาเก็บนะครับเนาะ
หลวงตาเหยียบผ้าผ่านแล้วเก็บผ้านะครับเก็บผ้าหลวงตาเหยียบผ่านก่อนนะ อย่าลืมยกน้ำรอหลวงตานะครับ กระเป๋าสตางค์เอาไว้ข้างหลังนะพี่เด้อ ไว้ข้างหลังนะครับ
กระเป๋าถอดเลยครับ
ไว้ข้างหลังเลย
วางไว้หลังเลยนะไว้หลังเลย ยกเลยครับ
ยกน้ำรอเลยนะครับยกน้ำรอเลยจ้าใครมีน้ำยกน้ำนะ
ยกเลยยกนั่งตัวตรงนั่งตัวตรงนั่งตัวตรง นั่งตัวตรงไม่ต้อง
นั่งตัวตรงครับธรรมดาธรรมดาน้อมจิตถวายหลวงตาครับไม่ต้องตื่นเต้นครับ สาธุครับสาธุบุญทุกท่านทุกคนนะครับ
บอกดูหมาด้วยดูหมาด้วย ไล่หมาไล่หมา
มีท่านนายอำเภอมาด้วยนะครับ นายอำเภอท่านมาส่งถึงที่เลยสุดยอดมาก เอ้ยตัวน้อยมาแล้วตัวน้อยมาแล้ว
น้ำยก
ตัวน้อยมาแล้ว
ขึ้นไว้เลยนะครับ
ตัวน้อยมาแล้ว
ยกได้ยกเลยนะครับ
ตัวน้อยมาแล้ว
ได้แล้วครับครับสาธุ
โทษนะครับ
สาธุค่ะ สาธุครับสาธุครับเอานมให้เด็กเอานมให้เด็กมีนม
ยกทั้งหมดเลยนะครับอันนี้
อันนี้ด้วยจ้าอันนี้ด้วย
วางซ้อนกันก็ได้ครับวางซ้อน
ช่วยกันยกช่วยกันถวายได้บุญด้วยกัน เดี๋ยวอันนี้ของใครครับโทษนะ ของแม่ของแม่ชวนตั้งวางนี้วางนี้วางนี้จ้าสาธุแม่สาธุนะครับ อันนี้ด้วยจ้ะ
มีนมให้เด็กนมให้เด็ก
ตั้งกันไว้ก็ได้โอ้สั่งงั้นแหละครับถูกต้องสาธุบุญนะครับสาธุบุญสาธุ ก็อันนี้หลวงตาก็เป็นห่วง เด็กเยอะเป็นพิเศษนะครับ เห็นเด็กไม่ได้นะครับ แล้วท่านก็เมตตาเด็กเนาะ อันนี้จับติดกันเลยนะลูก ไม่ต้องยกก็ได้จับแค่นี้ก็ได้นะลูกนะ จับแค่นี้ก็พอตั้งจิตอธิษฐานนะลูกนะ ประเคนให้หลวงตาเดี๋ยวท่านจะให้พรนะครับสาธุครับสาธุ
มีเด็กนมชุดนึงครับผู้ใหญ่ นมขอนมหลัง เลย
โอเคนะครับคลิปนี้ก็น่าจะ จบที่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ผมจะกลับไปเอารถก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาถึงวัดแล้ว เดี๋ยวไปเตรียมที่วัดก่อนนะครับ
มองกล้องอย่างเดียวเนาะ
<laughs>
ยกน้ำเลยครับน้ำ
ยกน้ำครับจับน้ำยกขึ้นครับ
หลวงตาน่าจะเดินประมาณ7 โมง7 โมง
ดูข้างหน้าถนน ใกล้หรือยังวัดน่าจะเลี้ยวแล้ว น่าจะเลี้ยวข้างหน้ามีประชาชนมามอง นะครับ นี่หลวงตาอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ท่านนายอำเภอนะครับ วันนี้ท่านก็ได้มีโอกาสมา เดินกับหลวงตาถึงที่
อ๋อ เดี๋ยวรับต่อใช่ไหม
จับน้ำรอครับจับน้ำรอ
เอาวางซ้อนกันได้ครับวางซ้อนกัน
อันนี้ตั้งไม่ได้จับวางซ้อนกันก็ได้จ้ะแม่
ซ้อนกันเลยครับ
สาธุครับสาธุ
มาอีกมาอีก วางนี้ซ้อนกันไม่ต้องยกไม่ต้องยกจ้าใจเย็นนะใจเย็นแล้วก็วางนี่โอ้มือจับอย่างนี้แหละสาธุครับจับอย่างนี้ถูกแล้วครับ จ้า วางไม่ได้ก็จับเหมือนกันแม่เหมือนกันวางไว้ อย่างนี้โอเคนะครับ อย่างนี้นะแม่นะใจเย็นจ้ะใจเย็นนะ จับมือแตะไว้จับไว้จับไว้สาธุครับสาธุ
สาธุครับสาธุสาธุ
เดี๋ยวหนูยกขึ้นได้เลยค่ะหนู
หนูก็หยิบไว้คุณแม่จับไว้ครับจับน้ำจับนมนะจับน้ำไว้สาธุครับ
ไปบ้านไปเป็นน้ำมนต์เนอะอุ้ยนะ
หนูจ๋าหลวงตาให้จ้า เร็ว นี่ครับเดี๋ยววัดจะ อยู่ด้านซ้าย
ครับท่านนายอำเภอก็ มีบอก
ซ้ายมือครับเก้าหน้าครับเก้าหน้าดูนี่ครับวัดสะเกินครับ
ให้ บอกเรื่องที่วัด
มีคนท้องด้วย นั่งได้ไหมครับนั่งเลยครับนั่งได้ไหมสะดวกไหมเอ่ย เอานมให้คนท้องพุทธไทย
ท่านนายอำเภอ
นมนะครับเอาให้
ไปบำรุงนะครับ
น้ำมะพร้าวให้ครับ น้ำมะพร้าวให้ไปเลยครับนมให้ไปเลยครับ
ท่านเมตตาคนท้อง สาธุสาธุสาธุ แข็งแรงทั้งคุณแม่และคุณลูกนะครับสาธุครับ อาทุโนอโมนาบุญด้วยนะครับ นี่วัดสะเกินนะครับหมู่ 1ตำบลยอดอำเภอสองแควจังหวัดน่านนะครับ ข้อหัวได้แล้วทั้งแม่ทั้งลูกเลยจ้ะ โอ้โห เนี่ย ได้นมได้เลยกินก็ถึงตัวเล็กแล้ว
รวบเลยเนาะรวบเลยเนาะ ไปนี่เลยครับ
โอเคนะครับผมก็จบคลิปไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็เข้าไปข้างในเดี๋ยว ไปรับหลวงตาก่อนนะครับ
อาจารย์อยู่ไหนครับ
หลวงตาท่านได้สอบถาม
กว้าง ศาลากับวิหารไหนกว้าง
เอาวิหารนิมนต์วิหารปู่ครับได้ดูแล้วครับนิมนต์วิหาร ก็คงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวดูวิหารแล้วก็ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ